สวัสดีครับผม วันนี้มีมีดจากแบรนด์ BG Knives นะครับ นี่คือมาแบบนี้เลย ผมยังไม่ได้แกะนะครับ จะให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ วัสดุเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก N695 นะครับผม N695 อย่างที่พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คือเป็นเหล็กที่ มีความต้านสนิมต้านทานการกัดกร่อนสูงมากนะครับ เพราะมีปริมาณโครเมียม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 14% นะครับ เป็นใบมีดเนี่ยนะครับ ใบเหล็กของเหล็ก เขาเรียกว่าอะไรนะ สแตนเลสแล้วกันนะครับ เป็นเหล็กสแตนเลสแล้วกันนะ ใช้ทำใบมีดผ่าตัดนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องการรักษา เขาเรียกรักษาอะไร คมนะครับ และการต้านสนิมดีมากนะครับ เล่มนี้ผมได้มานะครับ ราคามีดนะครับ 3,350 นะครับ แล้วบวกค่าซองอีก เอ้ย โทษ ค่าตัวคลิปหนีบเนี่ยนะครับ อีก 200 นะครับ ก็เป็น 3,500 นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เบื้องต้นก็ ซอง Kydex นะครับ ทำมาดูดีนะครับ แน่นหนานะครับ ตรงนี้มีการเจาะให้นะครับ เพื่อเป็นการระบาย โอ้ แน่นแน่นมากนะครับ ดีเลยนะครับ ผิวนะครับ ผิวมีดเป็นเขาเรียก Stomewash ไหมนะครับ จริงๆ เล่มก่อนหน้านี้นะ มันจะผิวขาวจั๊วะเลย สวยนะครับ แต่เล่มนี้ผม ลองสั่งแบบนี้มาบ้างนะครับ เพื่อเอามารีวิวในช่องมันจะได้แตกต่างนะครับผม ส่วนด้ามเนี่ยนะครับ เป็นไมกาต้านะครับผม เนียนมากนะครับ แน่น แน่นหนานะครับ ดูสวย อบชุบโรงงานนะครับ ได้ค่าความแข็ง 60 59 60 HRC นะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อบชุบที่ 3 มิตรเครื่องกลนะ คมมากนะครับ เห็นไหม นะครับ ขนาดกระดาษผมมันเปียกๆนิดนึงนะครับ เชือกเหนียวๆนะครับผม คมมากครับ และอันตรายด้วย <laughs> คือเชือกมันเหนียวอะเมื่อกี้มือผมมีจังหวะนิ้วลึดไปอย่างนี้หน่อยนึงนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ ใช้มีดนะครับผม คือผม เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากจะลองว่ามันประมาณไหนครับ เวลาเราเอาไปใช้เฉือนใช้แร่อะไรเนี่ย มันไม่ต้องกดและดันไปขนาดที่ผมทดสอบนะครับผม เข้าง่ายมากครับ เมื่อกี้การเฉือนแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการทำลายยอดคมไปได้นิดๆนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเช็คดูนะครับ ว่ามันหายไปไหม โอเคนะครับ ยังดีอยู่นะ เห็นไหมครับ เหล็กเกรดนี้นะครับ อบชุบโรงงานนะครับ ที่เตาสูญญากาศนะครับผม ทุกกระบวนการนะครับ จนกระทั่งออกมาเป็นมีดเนี่ยนะครับ ไม่โดนอากาศเลยนะครับผม ก็คือ ให้ความร้อนนะครับ แล้วก็ใช้ไนโตรเจนนะครับ ในการ เขาเรียกว่าชุบแข็งนะครับผม เสร็จก็ tempering อยู่ในเตาเลยนะครับผม ก็คือจบออกมาเป็นมีดนะครับ เพราะฉะนั้นผิวชิ้นงานมันจะเนียนสวยนะครับ โอ้ ลืม มัวแต่โม้นะครับ หนาเท่าไหร่นะครับ 3.9 4 มิลนะครับ หนา 4 มิลนะครับ 3.8 นะครับผม โอเคนะ ตกไปเหลือ 3.2 นะครับ 4 นิ้วนะครับผม ตัวด้ามก็ 4 นิ้วนะครับ ความหนา 1 นิ้วนิดๆนะครับผม แบรนด์นี้นะครับผมรู้จักจากเพื่อนที่ทำงานผมเขาใช้นะครับ แล้วก็ใช้มานานแล้วนะครับ ใช้พกติดตัวนะครับผม เวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลา ออกจากบ้านนะครับ เพราะมันเล็กกระทัดรัดนะครับผม กระดาษผมเปียกไปแล้ว เหงื่อนะครับ วันนี้ร้อนมากครับ ช่วงนี้ร้อนนี่ ดูข่าวนี่มีคนเป็นฮีทสโตรกเสียชีวิตกันหลายคนเลยนะครับ ก็ระวังนี่ผมรีวิวตอนเช้านะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ที่ตัวผมนี่เหงื่อชุ่มเลย <laughs> นะครับ เก็บ แน่นมากนะครับ ใช้คำว่าแน่นมากนะครับ ถ้าเอาคลิปนี้ออกนะครับ แล้วก็พกใส่กระเป๋า หรือว่าไปหาซื้อตัวที่สำหรับเหน็บใน แต่เหน็บในเวลาชักนี่ต้องระวังนะ ผมเคยทำคลิปนะ เอาเชือกผูกตรงนี้ แล้วก็ ผูก เอาเชือกมาผูกกับเข็มขัด เวลาชักเนี่ยดึงออกมาทั้งซองก่อน แล้วก็ไปกระตุกข้างนอกกางเกงนะครับ อย่ากระตุกข้างในกางเกงนะครับ อาจจะไส้ไหลได้นะครับผม ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเรียบร้อยดีนะครับ คมนะครับ สวยนะครับ ต้านสนิมนะครับผม วัสดุด้ามทนทานแน่นอนนะครับ ตัดปัญหาเรื่องหดตัวแล้วจะมีร่องแล้วอาจจะทำให้ด้ามหลุดนะครับ ก็ใช้ได้นานนะครับสำหรับคนที่จะใช้จริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับ แล้วก็ผมฝาก เพจผมด้วยนะครับ ชื่อเพจมีดและขวานเหมือนกันครับ ข้างในก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมีดที่ผมเอามาลง YouTube เนี่ยแหละครับ ลงไปลงมาเพื่อเปิดช่องทางนะครับ บางคนอาจจะถนัดติดต่อ Facebook บางคนอาจจะถนัดติดต่อ LINE นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ BG Knife นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ